ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะผมวันนี้ ผมจะพามาดูรถสปอร์ตของอีซูซุกันนะฮะ อ่าเป็นรุ่นไหนไม่ได้นะนอกจาก X-Series คันนี้นะฮะ คันนี้นะครับแต่งสไตล์สปอร์ตมาจากโรงงานนะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่จะมีการเปลี่ยนแม็กจัดทรง นะครับหล่อๆแบบนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะสำหรับใครที่ชอบสเต็ปแบบใช้งาน โหลดนิดหน่อยพอเข้าทรงเนี่ยต้องคันนี้นะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าคันนี้ใส่อะไรลงไปบ้างนะฮะโหลดเท่าไหร่อะไรยังไงนะเผื่อท่านใดที่แบบว่าอยากได้รถซิ่งสักคันหนึ่งสปอร์ตสปอร์ตแต่ว่าไม่อยากเตี้ยมากไม่อยากให้มันแข็งกระด้างคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นี่ครับผมพอเปิดไฟแล้วเป็นไงหล่อไหมฮะนะ สำหรับค่าตัวเจ้าคันนี้ครับคุณผู้ชมราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะ มีสองสีให้เลือกคือสีขาวแบบนี้แล้วก็สีดำถ้าสีดำท่านต้องเพิ่ม เจ็ดพัน บาท และหลายท่านผมเชื่อแน่นอนว่ามีสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมบางรุ่นเห็นบอกว่าถ้าเป็นสีขาวต้องเพิ่ม เจ็ดพัน ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่า สีขาวที่ต้องเพิ่ม เจ็ดพัน อันนั้นคือขาวมุกจะมีเฉพาะในรุ่นสี่ประตู นะครับหรือ X Series Cab ยกสูงเท่านั้นแต่ถ้าเป็นรถแคปตัวเตี้ยหรือแคปตัวสูงธรรมดาปกติอะไรพวกนี้นะจะมีเป็นขาวธรรมดาราคามันจะถูกกว่าพวกสีดำสีเมทัลลิกหรือสีรูไซส์อ่ะ เจ็ดพัน นะ สำหรับคันนี้นะฮะ ที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยคือเราจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแบบนี้เลยนะ นะครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเลยมีไฟ daylight ในโคมแบบนี้ ไฟสูงไฟต่ำอะครับมันอยู่ในหลอดเดียวกันนะคุณผู้ชมกับไอตัวเนี้ยกลมๆเนี่ยอยู่ในหลอดเดียวกันนะนะครับหลายๆท่านมีสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีหลอดไฟต่ำจริงๆมันอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะฮะไฟตัดหมอกมีมาให้ลำแสงสีส้มเห็นไหมนะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวส่วนเรื่องการตกแต่งเนี่ยที่คงความเป็นสปอร์ตนะครับที่ขายดีมาตลอดของ Isuzu X Series อ่ะเขาก็จะทำสติกเกอร์คาดมาให้แบบนี้ ผมว่าถ้าท่านคุ้นๆสติกเกอร์เนี้ยจะต้องนึกถึงรถเก๋งรุ่นหนึ่งก็คือ Mini Cooper นะฮะ Mini Cooper น่ะส่วนใหญ่รถเขาจะมีสติกเกอร์คาดมาแบบนี้ที่มันจะดูคลาสสิกหรือว่าดูสปอร์ตในปัจจุบันใช่ไหมนะฮะฉะนั้น X Series เราเนี่ยก็มีการตกแต่งดีไซน์ออกมาให้สปอร์ตก็คือมีสติกเกอร์คาดมาให้ กระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าสีดำเงาแล้วก็ฐานกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีเทาดำแบบนี้ โลโก้อีซูซุสีแดงนะครับทำมาให้รับกับตัวสติกเกอร์ซึ่งจะมาเป็นแบบนี้จากโรงงานเลยแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะมีสเกิร์ตมาให้จากโรงงานเห็นไหม นะครับสเกิร์ตก็มีการดีไซน์ออกมาให้เข้ารูปแล้วก็มีทำ Kevlar มาตรงนี้ให้เรานะครับ นี่สวยๆนะครับสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้นะฮะ ส่วนคันนี้นะครับที่เซลล์ต้นบอกว่าไม่เดิมแล้วเพราะว่ามีการแต่งหน้าทาปากไปนิดนึง <laughs> นะครับก็มีการเปลี่ยนใส่แม็กนะครับเปลี่ยนใส่แม็กเดิมๆเนี่ยจะเป็นแม็กขอบสิบหกนะคันนี้เปลี่ยนใส่แม็กแต่งนะครับแม็กแต่งเนาะก็ข้างหน้าเนี่ยกว้าง เก้าจุดห้า นิ้วนะครับเป็นลายหกก้านแล้วก็ ลายนี้จะเป็นลายที่โชว์ขอบนะคุณผู้ชมเงาเงาสวยๆนะลายนี้จะเน้นโชว์ขอบนะครับแล้วก็กว้าง เก้าจุดห้า นิ้วนะครับคันนี้นะ ใส่ยางไม่บางนะครับใส่ยางหนาแบบพอดีพอดีก็คือเป็นยางเบอร์สองห้าห้า ห้าสิบขอบสิบแปดแล้วก็มีการโหลดจัดทรงข้างหน้าเนี่ยโหลดใส่สตัดปรับเกลียวลงมาหนึ่งนิ้ว นะข้างหน้าโหลดสตัดปรับเกลียวลงมาหนึ่งนิ้วทรงหน้าหลังก็จะ ประมาณนี้ถ้าจอดกับรถเดิมๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า แทบไม่ต่างกันจะต่างกันแค่ด้านหลังเพราะว่าด้านหลังเนี่ยโหลดลงมาให้เข้าทรงนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยใกล้เคียงกับของเดิมมากถ้านิ้วหนึ่งนะเพราะว่ายางตัวนี้เขามีขนาดใหญ่และล้อมันสิบแปดเนี่ย นะฮะ ส่วนด้านหลัง ล้อด้านหลังเนี่ยจะกว้างกว่าด้านหน้านะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็น สิบจุดห้า นิ้ว ข้างหลังเป็น สิบจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ จะโหลดลงมาสองนิ้วเป็นกล่องโหลดนะ นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะครับใส่เป็นกล่องโหลดนี่เห็นไหมตัวสีน้ำเงินนะครับก็ต้องถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเบื่อในการที่เอารถแต่ง อย่างเงี้ยเราอยากทำกลับมาเป็นเดิมๆน่ะ มันก็ไม่ยากนะฮะ นะทำกลับมาเป็นเดิมๆก็ไม่ยากก็คือเราถอดชุดโหลดออกแค่นั้นเองนะครับมันก็ขึ้นคืนมาแล้วเพราะว่าเราไม่ได้มีการดัดสปริงอะไรพวกนี้แต่อย่างใดเนาะ แล้วก็อันนี้ติดฟิล์มนะครับจานรองมือเปิดกันสาดเราก็ตกแต่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะเหลือแค่ใส่ หูกระบะ liner กับตัวฝาท้ายกระบะ liner พอดีผมรีบเอามาถ่ายก่อน <laughs> ใจร้อนเห็นรถมันสวย <laughs> นะครับผมไฟเบรกนะฮะรุ่นนี้ได้เป็น แอล อี ดี แล้วนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีสเกิร์ตด้านท้ายสังเกตอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูสติกเกอร์ด้านหน้านะ สติกเกอร์ด้านท้ายเขาก็ทำใส่รายละเอียดเพื่อให้มันรับกับด้านหน้านะครับเห็นไหมก็มีลวดลายที่คล้ายคลึงกันแล้วก็นี่ด้านล่างก็หุ้มเป็นสติกเกอร์ Kevlar มาให้แบบนี้นะครับมีขีดข้างหลังเส้นสายสีแดงแล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังก็มีติดมาให้นะฮะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าท่านใดที่ไม่ได้ออกตัวรถ X Series ไป แล้วอยากได้สติกเกอร์ของ X Series นะครับไปติด สามารถสั่งที่ศูนย์ได้นะครับแต่ว่าเราต้องดูนะว่าเราชอบของตัวเตี้ยหรือของตัวสูงเพราะว่าตัวเตี้ยกับตัวสูงเนี่ยลายสติกเกอร์คนละลายกันนะฮะ นี่แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามรุ่นนี้มีมาให้นะครับกระจกไล่ฝ้ามีมาให้เรียบร้อยเลยในเรื่องของการใช้งาน เปิดเข้ามาที่ด้านในนะฮะเอกลักษณ์ของ X Series นะครับก็มีการตกแต่งนี่ สีดำเงาตัดแดงนะครับครอบ piano black สีดำกระจกไฟฟ้านะครับมีมาให้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าล็อกประตูมีมาให้นะครับแล้วก็เรื่องการตกแต่งภายในด้วยตัวเบาะเนี่ย จะเป็นเบาะผ้านะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าแล้วก็มีการ ตกแต่งตัดลายเบาะเนี่ยให้มีสีแดงนะครับมีสีดำแล้วก็ผ้าเนี่ยจะมีลวดลายนะซึ่งดูแล้วสวยนะครับสวยมากนะคุณผู้ชม นี่สำหรับตัวเบาะแล้วก็เบาะมีขนาดใหญ่นั่งสบายนุ่มนะครับนุ่มเลย นะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีนี่ระบบปรับปรับไฟหน้าสูงต่ำมาให้พวงมาลัยสามารถโยกขึ้นโยกลงดึงเข้าดึงออกได้นะ หน้าจอแสดงผลนะครับตัวนี้จะสามารถดูกล้องถอยหลังได้ก็แสดงผลอยู่ที่เจ็ดนิ้วนี่เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดู นี่เห็นไหม นะครับ แอร์ก็จะเป็นปุ่มหมุนนะครับ นี่แล้วก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ ส่วนโทนสีต่างๆอย่างเช่นพวกเพดานเนี่ยจะเป็นสีดำ นะเพื่อจะให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับนี่แล้วก็มีไฟส่องแผนที่ให้ลำโพง surround sound มีมาให้แล้วก็ อ่าที่บังแดดนะมีกระจกมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่ากระจกที่เขามีมาให้เนี่ยในรุ่นนี้ จะยังไม่มีไฟนะ จะยังไม่มีไฟนะแต่มีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับก็สะดวกต่อการใช้งาน นะส่วนด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้แบบนี้นะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้เบาะแคปใส่ให้เรียบร้อยนะฮะยางรองเท้าเรียบร้อยหมด ก็พร้อมส่งมอบแล้วสำหรับคันนี้เหลือแค่ใส่ฝาหลังกระบะ liner เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม นะ ความสวยในเรื่องของสีขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับขึ้นอยู่กับเราชอบว่าเราชอบสีขาวหรือสีดำแต่ถ้าถามในเรื่องความดูแลอะไรง่ายกว่าสีขาวจะง่ายกว่าเนาะอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นความชอบส่วนตัวนะฮะ อ่าแต่ว่าผมมาแค่แบบว่าจากประสบการณ์ที่ขายจากที่ลูกค้าเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสีดำมันจะดูแลยากสุดผมก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเผื่อท่านใดเนี่ยที่กำลังจะซื้อรถอยู่อยากได้รถที่ดูแลง่ายๆนะฮะเอาไปใช้งานไม่ได้ขับเองก็จะได้เลือกสีที่แบบว่า อ่าดูแลง่ายแล้วก็ยังคงความใหม่ตลอดอะไรพวกนี้นะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับรุ่นนี้ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น กว่าบาทมีโปรโมชั่นแถมแม็กแต่งให้เลยเนาะสนใจยังไงทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์มาละกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ